พบกับน้องมายมนตราครับ นี่คือร้อยตรีวินัย
ผมวินัยหนุ่มน้อยเป็นนายร้อยตำรวจ ไม่ใช่หัวหมู ผมคือผู้หมวดเรียกว่าตำรวจนายร้อยเพราะการชักนำของพ่ออำนาจชีวิตไม่ขาดสุขียศที่ได้มาพระบารมียศฐานาที ไม่ถอย ยศก็ได้เลื่อน เงินเดือนได้รับมีแต่คนนับ ถือหน้า คิดถึงแน่ๆคือแม่น้อยนา จะกลับไปหา สักหน่อย คิดแล้วไม่วายใจพะวงป่านนี้แม่คงจะคอย ตอนนี้เนี่ยมียศแล้วเดี๋ยวจะเอายศไปฝากพ่อกับแม่ซะหน่อยดีกว่า
ยศ